สวัสดีตอนเช้าๆ ค่ะ เห็นบ่ แม่นอีหยังนี่ค่ะ สวยมาก มะยมเงินมะยมทองนะคะ เป็นต้นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ เพิ่งสิไปพ้อน้องมา เอามาเลี้ยงประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละค่ะ เจออยู่ร้านต้นไม้เนาะค่ะเนาะ สวยดีค่ะ เพิ่งจะสังเกตเนาะค่ะเนาะ ว่าตอนกลางวัน ตอนเช้า ตอนกลางวันเขานี่ ใบเขาสิออกมาสวยงาม เบิ่งดู สิออกแบบกระดูกออกสีชมพูเนาะค่ะเนาะ ใบแดงๆ สีน้ำตาลค่ะ ใบอะ สวยนะคะนี่ เป็นไม้โขดเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มีเสียงธรรมชาติ เสียงนกร้องเพลง เสียงนกเขาจุกกู้จุกกู้ <laughs> โอ้ย ธรรมชาติจริงๆ มะยมเงินมะยมทอง เป็นต้นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ สวยอีหลีค่ะพี่น้อง ไปเจอมากะอยู่ร้านต้นไม้กะสะดุด ราคากะบ่แพงเนาะค่ะ 100 ค่ะ เป็นต้นไม้มหานิยมนะคะ เชื่อว่าถ้าปลูกไว้ในบ้าน หน้าบ้านนี่ก็คนนิยมชมชอบ เฮ็ดหยังก็จับหยิบหยังก็เป็นเงินเป็นทองเนาะค่ะเนาะ คิดว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นไม้มงคลนะคะเนาะ แล้วช่วงค่ำใบเขาสิหุบแหมค่ะพี่น้อง เพิ่งจะสังเกตคือกันค่ะ เพิ่งจะเอาน้องเขามาเลี้ยงแล้วสังเกตตอนค่ำ พอตะมืดใบเขาสิหุบเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าตอนมืดตอนค่ำแล้วใบเขาก็จะหุบ คล้ายๆ กับว่าเขาจะนอนนี่แหละค่ะ <laughs> ถ้าเป็นคนก็สินอนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาต้นไม้มงคล มะยมเงินมะยมทองมาอวดเนาะค่ะเนาะ มาชมความงามความสวยของเขาค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตอนกลางคืนนำกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีตอน 2 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะยมเงินมะยมทองนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่งอะค่ะ เนี่ย ตอนกลางวันใบเขาสิกางออกสวยงามที่ถ่ายเบิ่งนั่นล่ะค่ะ อันนี้กลางคืน ใบเขาสิหุบค่ะพี่น้อง มะยมเงินมะยมทองนี่เป็นไม้โขดนะคะ สวยค่ะ ต้นนี้ก็เพิ่งได้มาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ เพิ่งได้มาเลี้ยง ซื้อมาต้นละ 100 ค่ะ เห็นเขาสวยงามดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเทิงว่ามะยมก็คือเป็นต้นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ มะยมเงินมะยมทอง ก็เลย เออ ต้นเขาน่ารักดี เห็นอยู่ร้านต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยซื้อมา เทิงราคาก็บ่แพงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สวยนำค่ะ ต้นนี้แค่ 100 เดียวค่ะ สวยด้วยค่ะ กลางวันใบเขาสิกางเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากลางคืนนี่ใบเขาสิหุบ คล้ายๆ กับว่าเขาสินอนบ่พี่น้อง <laughs> เพิ่นสินอนบ่กลางคืนนี่เนาะ สวยงามอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ตอนแรกก็บ่ได้สังเกตเนาะค่ะเนาะ เอามาเลี้ยงได้อาทิตย์กว่าๆ นี่แหละค่ะ ก็เลยสังเกต ออกมานอกบ้านกลางคืนจั่งซี้ เอ้า ใบคือเป็นหุบๆ ก็เลย ใบคือเป็นหุบๆ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า กลางคืนนี่ใบเขาสิหุบ คล้ายๆ กับว่าเขานอน คือสิแม่นนอนเนาะค่ะเนาะ กลางวันนี่ใบเขาสิกางออก สวยงามค่ะ ที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ต้นไม้ฟอกอากาศ ต้นไม้มงคลนะคะ มะยมเงินมะยมทอง สวย <laughs> ชมความงามเขาเนาะค่ะเนาะ เป็นตาฮักค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเขาสิเลี้ยงยากบ่ เพราะว่าเพิ่งได้มา บ่รู้ว่าขยายเขาโดยการแบบใดเนาะค่ะเนาะ ขยายพันธุ์เขานี่ก็บ่รู้ว่าขยายแบบใด เพราะว่าเพิ่งเลี้ยงน้องเขาได้อาทิตย์กว่าๆ นี่เนาะค่ะเนาะ ประมาณบ่ทันได้ถึง 2 อาทิตย์ดอกค่ะ สวยเด้พี่น้อง สวยงามมากค่ะ ดูสิ สวยมาก อันนี้คือกลางคืนเนาะค่ะเนาะ กลางวันก็สวยไปอีกแบบ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบ กระถาง โอ๊ย ตาย หินหล่น หินร่วง กระถางก็กระถางน้อยๆ คลิปนี้ก็เอาความงามของไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ มะยมเงินมะยมทองมาให้ชมความงามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย